นิยายเรื่อง เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ ตอนที่เจ็ด มึงมันเห็นแก่ตัว ไม่ทำ ไม่มีอารมณ์ ไรวะพี่พอร์ช ผมเสียเวลานะพี่ ไอ้ชิบหาย กูบอกว่าไม่เอาไง อืม เสียงในห้องน้ำยังคงดังออกมาอย่างไม่เกรงกลัวว่าใครจะมาได้ยิน ที่นี่เรื่องแบบนี้คงเป็นเรื่องปกติสินะ แต่มันไม่ปกติตรงที่คนที่อยู่ในนั้นเป็นไอ้พี่พอร์ชนี่แหละ ผมทุบประตูเสียงดัง ใครวะ มีคนเข้าอยู่โว้ย เสียงไอ้คนที่อยู่ข้างในตะโกนออกมาอย่างหงุดหงิด ก่อนผมจะได้ยินเสียงจวบจ๊าบต่อ พี่พอร์ช มึงอยากตายหรือไงที่จะเอาคนอื่นต่อหน้ากูเนี่ย ผมลองทุบประตูดูอีกที เฮ้ย ก็บอกว่ามีคนเข้าอยู่ไง ไอ้เวรนั่นเปิดประตูออกมา ไอ้พี่พอร์ชยังง่วนอยู่กับการติดกระดุมเสื้อให้ตัวเอง กูบอกว่าไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ เชี่ยเก้า เออ กูเอง นี่ขนาดมึงไม่มีอารมณ์มึงยังพาคนอื่นมาอยู่ด้วยในห้องน้ำได้ พี่พอร์ชดูอึ้งๆที่เห็นผม แต่ก็รีบตีหน้าเฉยชา พี่พอร์ชอ่ะ พี่ไม่เคยเป็นงี้นี่หว่า ผมคิดถึงพี่นะ ผมไม่เอาเงินก็ได้ให้พี่ฟรีเลยอะ ไอ้บ้านั่นไม่เห็นผมที่ยืนหัวโดดอยู่หรือไง หันไปอ้อนไอ้พี่พอร์ชเฉย ไปต่อที่ห้องกับพี่ไหมล่ะ ไอ้เหี้ยพี่พอร์ช มึงเห็นกูเป็นอากาศไปแล้วเหรอ จริงเหรอพี่ ผมไปห้องพี่ได้จริงเหรอ ปกติพี่ไม่เคยให้ใครไปที่ห้องไม่ใช่เหรอวะ งั้นไปกันเลยไหมพี่ ไอ้นั่นท่าทางดีใจสุดชีวิต ดึงแขนไอ้พี่พอร์ชเดินผ่านผมออกไป ผ่านแค่มันนะ แต่ไอ้คนที่มันดึงมืออยู่คงต้องข้ามศพผมไปก่อนแล้วล่ะ ถอยดิ มึงจะมายืนขวางทางคนอื่นเขาทำไม พี่พอร์ชผลักผมออก แต่แรงคนเมาหรือจะสู้แรงคนโมโห ผมลากไอ้พี่พอร์ชให้เดินตามออกมา ไอ้เด็กนั่นงงตึบ มันไม่ทันได้โวยวายอะไร ผมก็เอาแบงค์พันปึกใหญ่ตบหน้ามันไปเต็มๆ เงียบเชียวละ เฮ้ย เก้า ไอ้นิวที่ยืนรออยู่ข้างรถหลังจากที่ไม่รู้ว่ามันทำอีท่าไหน ไอ้พี่ไบร์ทถึงได้ไปนอนแบะอยู่หลังรถกับไอ้พี่ปิงได้ มาช่วยดิวะ หนักชิบหาย ผมพยายามแบกไอ้พี่พอร์ชที่ตัวโตพอๆกับผมแต่แบกไม่ขึ้น จึงต้องให้มันกอดคอแล้วพยุงออกมาแทน เชี่ย พี่พอร์ชน่าจะเมาหนักสุดแล้วมั้งเนี่ย คงงั้นแหละ ก็แม่งเล่นเมาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง เดินขาลากซะขนาดนั้น ไอ้พี่ปิงยังเมาหลับไม่สร้างความเดือดร้อน ไอ้พี่ไบร์ทยังมีสติโทรเรียกเมียมารับ แต่ดูไอ้คนข้างๆผมนี่สิ เมาอย่างหมา ผมพูดเลย ผมกับไอ้นิวช่วยกันยัดขี้เมาคนสุดท้ายขึ้นรถ ก่อนที่ไอ้นิวจะเดินอ้อมไปนั่งฝั่งด้านข้างคนขับ แล้วให้ผมขับออกไป ส่วนรถไอ้สามตัวข้างหลังนี่ มีสติแล้วค่อยให้มันมาเอากันเอง เดี๋ยวไปส่งไอ้พี่ปิงก่อน แล้ววันนี้กูคงไม่พาไอ้พี่ไบร์ทเข้าบ้านแม่งและ สภาพนี้ไม่มาพี่ไบร์ทก็แม่กูช็อกตายแน่ กูจะไปนอนห้องไอ้พี่พอร์ชมัน ไอ้นิวบ่นอย่างหัวเสีย ผมกับไอ้นิวไปส่งไอ้พี่ปิงแล้วก็ช่วยกันลากขี้เมาสองตัวนี้ขึ้นห้อง นิวผลักพี่ไบร์ทลงบนเตียง ส่วนผมวางไอ้พี่พอร์ชไว้ที่โซฟา ก่อนที่ผมกับมันจะนั่งลงกับพื้นอย่างหมดแรง แม่ง ไอ้พี่ไบร์ทนะไอ้พี่ไบร์ท กูฆ่าแม่งทิ้งเลยดีไหม ไอ้นิวถีบไอ้พี่ไบร์ทที่นอนนิ่งอยู่เต็มตีน ใช่ครับ ถีบสุดยอดเลย ผมนั่งมองอย่างอึ้งๆ ตอนหวานนี่ไอ้นิวก็หวานมดขึ้น บทจะร้ายนี่ผมสงสารไอ้พี่ไบร์ทเชียว นิว พี่ขอโทษ ไอ้พี่ไบร์ทตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มันลูบหลังตัวเองป้อยๆ คงจะเจ็บที่โดนถีบ แต่ยังไม่รู้ตัว ขอโทษแล้วมันหายไหม รู้บ้างไหมว่านิวเป็นห่วงแค่ไหนอะ <laughs> เดี๋ยวนะนิว เมื่อกี้มึงยังโหดอยู่เลย มึงจะร้องไห้แล้วลงไปนั่งตักซบเขาแบบนี้ไม่ได้ ขอโทษ อย่าร้องนะ นะครับ พี่ขอโทษ พี่จะไม่ทำแบบนี้อีก พี่ไบร์ทลูบหลังนิวอย่างปลอบๆ แล้วนี่จะให้กูมานั่งดูฉากนี้เพื่ออะไร เออ นิว กูกลับห้องก่อนนะ พอรู้ตัวว่าเป็นส่วนเกิน ผมก็รีบลุกขึ้นเพื่อที่จะกลับห้อง แต่เหมือนผมลืมอะไรไปบางอย่างนะ เดี๋ยว ไอ้ก้าว เอาเมียมึงไปด้วย เหี้ย ไอ้พี่ไบร์ทบอกว่าไอ้พี่พอร์ชเป็นเมียผมงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ เมียมืออะไร นิวไม่เข้าใจ นั่น แบ๊วจริงอะไรจริง ใสๆอย่างไอ้นิวมันคงไม่รู้เรื่องแหละ ก็ที่พี่กับไอ้ปิงเมาแอ๋จนกลับบ้านไม่ได้แบบเนี้ย ก็เพราะไอ้พี่พอร์ชนั่นแหละ ทำพวกพี่อึ้งจนพูดไม่ออก พี่ไบร์ทลูบผมไอ้นิวอย่างละมุน ค่อยๆพูดเสียงนิ่มๆ เฮ้อ นี่กูกำลังจะช็อกกับเรื่องที่มึงรู้อยู่นะเว้ย ทำอะไร ไอ้นิวถามย้ำ ที่จริงผมก็ชัดเจนแล้วแหละว่าไอ้พี่ไบร์ทคงรู้เรื่องผมกับพี่พอร์ชแล้ว แต่ผมก็ยังไม่รีบหยุดมันเพื่อไม่ให้บอกไอ้นิว กลับยืนอึ้งแดกอยู่แบบนั้น ไอ้พอร์ชมันบอกว่ามันได้กับไอ้ก้าวแล้ว แล้วไอ้ก้าวไม่สนใจมัน มันก็เลยเครียด ชวนพวกพี่ไปกินเหล้าเนี่ย พี่ไบร์ทกอดนิวอย่างอ้อนๆตามประสาคนมีความผิด ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมนิวไม่รู้เรื่อง พวกพี่ก็เพิ่งจะรู้เนี่ยแหละ จริงเหรอวะก้าว ผมกรอกตาไปมา ชัดขนาดนี้แล้วมึงยังจะถามต่ออีกนะนิว จะนอนนี่กันใช่ไหม เออ งั้นก็นอนไป กูพาไอ้พี่พอร์ชไปเอง ผมตัดรำคาญ แบกไอ้พี่พอร์ชขึ้นหลังแล้วพากลับห้อง ปล่อยให้ไอ้นิวงงแดกอยู่แบบนั้น เดี๋ยวพอลับตาผม พี่ไบร์ทคงอธิบายกันเอง สรุปแล้วก็คือรู้กันครบว่าผมกับไอ้พี่พอร์ชบะจ้ำบะกันเรียบร้อยแล้ว ผมลากพี่พอร์ชมาที่ห้องอย่างทุลักทุเล นี่มันจะมีสติสักนิดไม่ได้เลยหรือไง เหลือเชื่อว่ะ เมื่อกี้ตอนไปอยู่ในห้องน้ำกับไอ้นั่นยังพูดคล่องปรื๋ออยู่เลย แม่งหนักชิบ ผมบ่นก่อนจะโยนมันลงบนเตียง พากูมานี่ทำไม กูจะกลับห้อง พี่พอร์ชลุกขึ้น ผมเอามือดันหัวไว้ เฮ้อ เดินจะไม่เป็นอยู่แล้วยังอยากจะไปไหนอีกเนอะคนเรา นอนนี่แหละ ห้องมึงไอ้นิวกับไอ้พี่ไบร์ทมันนอน ผมพยายามทำใจเย็นแล้วนะ เย็นแล้วจริงๆ แล้วก็ใกล้จะไม่เย็นแล้วด้วย ถ้าไอ้คนขี้เมายังทำตัวงี่เง่าด้วยการลุกสะเปะสะปะ เดินชนนั่นชนนี่ไปเรื่อยแบบนี้ ไม่เอา กูจะไปนอนห้อง กูไม่อยากอยู่กับมึง นี่มันหมายความว่าไง ไม่อยากอยู่กับผมงั้นเหรอ จุกชะมัด ทำไม อยู่กับกูแล้วมันทำไม ลีลากูสู้ไอ้เด็กนั่นไม่ได้เหรอ เด็กไหนวะ ยังจะมีหน้ามาถามอีก แควก ผมฉีกเสื้อมันด้วยมือข้างเดียวจนกระดุมหลุดไปคนละทิศคนละทาง ก็ไอ้เด็กเหี้ยที่ฝากรอยไว้บนอกเมียกูนี่ไง ผมใช้หมัดดันที่อกไอ้พี่พอร์ชแรงๆอย่างเจ็บใจ ห่างกับผมแค่ไม่กี่วันก็ร่านไปหาผู้ชายคนอื่น คำว่าไม่ผูกมัดของมันนี่จะใช้กับผมจริงๆสินะ เมียเมออะไร เลิกพูดเถอะ กูขยะแขยงตัวเอง วันนั้นกูก็แค่อยากลอง มึงอย่ามาเหมาว่ามีสิทธิ์เรียกกูว่าเมียไปตลอดแบบนี้ดิวะ เจ็บสัส ผมเองไม่ใช่หรอที่พยายามจะหายหน้าไปจากไอ้พี่พอร์ช เพราะผมอยากทำให้มันเจ็บใจเล่น ที่โดนผมฟันแล้วทิ้ง แต่พอไม่เจอมันผมก็เหมือนจะบ้าตาย รู้สึกหงุดหงิดชิบหายที่ต้องคอยหลบหน้าไอ้พี่พอร์ชตลอดเวลา ผมคงเป็นบ้าไปแล้วจริงๆที่ไปติดใจคนอย่างมัน ไม่ให้เรียกเมียแล้วจะเรียกอะไร ก็มึงเป็นเมียกู ผมยัดเยียดความเป็นผัวให้มันสำนึก เถียงกับคนเมานี่ก็ไม่รู้จะได้อะไรเหมือนกัน แต่อาการตาปรือของไอ้พี่พอร์ชตอนนี้เซ็กซี่ชะมัด เหมือนโดนอ่อยทางอ้อมเลยวะ ก็มึงบอกเองว่าไม่ผูกมัด มึงยังจะมายุ่งกับกูทำไม ก็ตอนนั้นกูไม่อยากผูกมัดกับมึง แต่ตอนนี้กูอยาก ยิ่งเห็นมึงไปอยู่กับคนอื่นกูยิ่งอยากเก็บมึงเอาไว้คนเดียว ผมพูดในใจ มึงหนีกูไม่พ้นหรอก กูอยากเก็บมึงไว้คนเดียว อย่าหวังว่ามึงจะได้ไปเที่ยวร่านเอาใครไปทั่วอีก ผมขู่มันออกไป ไม่รู้ส่างเมาแล้วมันจะจำได้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยผมก็ถือว่าผมได้บอกมันแล้วว่าผมต้องการอะไร หมายความว่าไงวะ มึงจะคบกับกูหรือไง นี่คือคำถามของคนเมา ทำไมแม่งคิดคำถามขนาดนี้ได้วะ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้พี่พอร์ชเมาจริงหรือเปล่า ไม่คบโว้ย แต่มึงจะไปเป็นของใครอีกไม่ได้ก็แค่นั้น แล้วมึงอะ ก็เรื่องของกู มึงจะบอกว่าห้ามไม่ให้กูมีใครแต่มึงมีได้งั้นเหรอ เออ ผมตอบไปสั้นๆ ผมก็น่าจะหมายความแบบที่พูดนั่นแหละ ผมก็ไม่มั่นใจนี่นาว่าจะมีมันคนเดียว แล้วจะพอยาไส้หรือเปล่า แต่กับไอ้พี่พอร์ชก็ถือว่าพิเศษนะ ผมห่วงมัน ไม่อยากให้มันไปมีคนอื่น แต่กับเด็กในสต็อกของผม ผมไม่สนใจหรอกว่าเวลาลงจากเตียงผมไปแล้ว พวกนั้นจะใช้ชีวิตยังไง หรือจะไปทำอะไรกับใครต่อหรือเปล่า เห็นแก่ตัว พี่พอร์ชตอบกลับมาสามคำ จบตอนที่เจ็ดแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ